แม่ผ่าแล้วจ้ะ น้ำซุปอร่อยเปล่าพ่อเขาทำเอง
เองที่แม่ใส่ขนอไว้คนเหรอ
พ่อเรียกหนูใหญ่เลยว่ามาทำน้ำซุปหน่อย
น้องมีนวันนี้ทานอะไรคะน้องมีน
สาหร่าย
ทำไง
ไหนน้องมีนกินอะไรเหรอ
ลูกชิ้นค่ะ
ฝึกทำอะไรให้มันเป็นๆหน่อย
ฮะ
ลูกชิ้น
เรื่องเป็นราวเลย
ไหนอะ ว้าวอืม ปลาข้าวกินอะไร
ลูกชิ้น
กินชิ้นกับอะไรอ่ะมันเขียวๆอ่ะ
ไม่รู้อะ หมูก็สาหร่าย
ตะไคร่น้ำเหรอ
ไข่น้ำก็ได้นะ
ใครขาดแก้วใครอาจารย์มีแก้วยัง
ยังจอมม็อบยังไม่ได้หนูยังไม่ได้
อืมชุดใหญ่
แต่ว่าไม่เป็นไรหนูกินกับเชฟก็ได้ แม่กินด้วยต้องมองนี่ข้างนี้
แค่สตรอเบอรี่คือค่ะหวานนะคะไม่มีสตรอเบอรี่ไม่มีสตรอเบอ
นานๆจะได้จัดกันครับ
รี่เต็มเลย แต่ว่าไม่มี
มากิน MK ด้วยกันครับ
มีแต่ผักแล้วก็มีสีแดง
อยู่บ้านเลยเก๋
วันนี้พาลูกหลานกิน MK กันอยู่ที่บ้าน นานละไม่ได้ไปกินที่แมคโครโลตัส ร้อนๆเลยอร่อย
อย่าพูดชื่อที่โฆษณา เดี๋ยวฟ้องนะ
ฟางข้าวเอาน้ำจิ้มเปล่า น้ำจิ้มต้องกินไงจืดๆน้ำจิ้มไม่เผ็ดนะ
ทำให้พ่อมั่งนะว่า ด้วยกันเรา
กินน้ำแบบเนี้ย
จ้าแม่กินแบบไหนก็ได้
แม่พูดเจ๊
แซ่บมากจ้ะ
แม่ทำแบบพูด
สั่งฟางข้าวไม่ได้ก็สั่ง
แล้วเอื้อยอยู่ไหน
แม็กเดินไปเปิดไฟหลอดนู้นหน่อยเถอะ ตรงเสานู้นน่ะ น้องมีนกินอะไรคะ
ลูกชิ้นค่ะ
โอ้โหกินลูกชิ้น พี่ฟางข้าวก็กินลูกชิ้น
เจ๊วุ้นเส้นมาลูก นะ มาตามมา
จะทำให้ด้วยนะเผื่อด้วย
โอเค
เจ๊กินเผ็ดกินเผ็ดได้หรอ
ได้เดี๋ยวนี้เธอกินได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขากินเผ็ดได้แล้วเชฟอะ
ธรรมดา
สุดยอดแล้วเขาว่า
กินรักษา
หนึ่ง
เอาไหนโชว์สิ
เชื่อเขาคอกระตุกหรือเปล่า
ตกปลาไงก็เลยกำดำ
จะรักษายังไงได้เนี่ย
อร่อย
มีกุมารทองในตัว
กันตามสนองเหรอ บาบ่อยใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วก็ปลูก กินอย่างเงี้ยเป็นต้นไม้
อะไรนะเนื้อสไลด์อ่ะ
หมูสไลด์
อ๋อหมูสไลด์
กินกับพอยาวเหรอเชฟ
อร่อยมากหมูชาบู
มันตั้งใจทำอ่ะมันไม่ได้
เขี่ยหมูเขี่ยหมูลงไปเออ
หมดแล้ว
ยิ่งเร้าใจยิ่ง
พ่อก็ยังขับจนหมูอ่ะเดี๋ยว
ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่จะหาย
กุ้งนี่จะย่างหรือจะต้มดีวะ
อืม ย่างด้วยต้มด้วยอืม
ยังไงก็ได้นะวาง
เอาเลยแล้วแต่จะชอบ
ต้มมาเพราะมีน้ำมันเยอะ
ย่างก็ได้ต้มก็ได้
โอ้ยน้องมีกินเก่งมาก
ใครอยากกินอะไรก็ทำเอา
น้องมีกินเยอะๆเลยค่ะทำไมกินน้อยจังลูก ใครกินหมดกลับไป
อร่อยไหมคะน้องมีนน่ะ
ย่างกุ้งหรือไม่ย่าง
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
อะไรน้องมีน
ทั้งย่างทั้งแยก
ยัง
กลับ
หมดไหม
คืนนี้เหรอ
กินนี้ด้วยดิ
แต่งไปแล้ว ใช่ไหม
อังฮี กระบวยดักต้มต้นก็มีนะที่แนทเอาไปอ่ะ
อืม
ประทับใจ
เติมลงไป
นี่นะกระบงกระบวย ดักน้ำอุลูกแม่ตุก ไว้
หมูก็ไม่พอหมูไม่พอนะ
อืม อร่อยอร่อยครับ วันนี้อิ่ม
จิ้มน้อยพอ
กับ MK ทำกันเองนะครับกินที่บ้าน คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์ให้น้องมีนนะคะ กดกลับติดไว้ให้น้องมีนด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปละ